วันนี้กินข้าวอร่อยแต่ ไม่มีสมาชิกในครอบครัว อ่าคนนี้เป็น Sun Halo เอ้ย The Moon Halo เต็มดวงเลย เมื่อกี้มันครึ่งดวงเป็นตัว C ตัว C มันหันหน้าไปทาง ซ้ายอันนี้ เมื่อกี้หันหน้าไปทางขวามันไม่รู้ตัวอักษรอะไร มันเกิดจากไอ้น้ำอ่ะ ไอ้น้ำละอองหมอกเมฆอ่ะ เครื่องบินมา เขาบอกเดี๋ยวเขาจะเล่าเล่าเรื่องให้ผมฟัง ผมก็นั่งคิดตรึกตรองไป จริงๆผมไม่ค่อยอยากจะเป็นคนอธิบายเรื่องหรอก แต่ผมจะปรับเรื่องเอาไว้เพื่อความจำของผมเองอ่ะ มันมีผลต่อเนี่ย ที่ดินที่กำลังถูกยึดในซอยบางพลับสี่ทับเจ็ดเนี่ย ใครเป็นใครตายแล้วเรา พวกใครที่เหลืออยู่อะไรอย่างเงี้ยออกพี่ชาย ลูกน้องเก่าๆ ไปกินเลี้ยงในวัง แล้วยิงถล่ม อ๋อ มายกให้เป็นไอ้บอย ไอ้ทีมังกรเป็นคนยิง ล็อกให้ทีมังกรเป็นคนคุม ไอ้ทีมังกรมันเซียนคุกอยู่แล้วมันชอบ ชอบเข้าคุก อันนี้มันถ้าเราได้ ก็เสือกไปถ่ายรูปรถเขาเอง ไปถ่ายรูปรถเขาทำไม ทุกทุกวันเลยต้องมีคนเอารถมาจอดให้ผมเชยชม รถถ้าฟิล์มสีดำเนี่ยมันไม่ใช่รถของ สิรินธรหรอก หรือพระกนิษฐาหรอก ของสีดำเนี่ยมันต้อง ของพวกแขกของพวกพระเทพ ก็ไม่ ไม่ได้ยุ่งอะไรเดี๋ยวเผื่อเขามีคดีเดี๋ยวหาว่ามีศพมานั่งตาย ในรถเนี่ยผมเพิ่งมานั่งเมื่อกี้นี่เอง เดี๋ยวจะมาโทษผมไม่ได้อะผมออกตัวแค่นี้เอง ที่ถ่าย เพราะตรงนู้นประจำเลย ตรงหอพระเขาหาว่ามีคนตายในรถ หาเหวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> พอพูดมั่วๆกลัวเหมือนกัน ตกลงได้นี่แล้วได้ข้อมูลเดี๋ยวดับไฟฉายก่อน ตกลงมีมีเจ้าของมา ตกลงก็มีประโยชน์ เหมือนกับที่พระบอกอยู่ คือ เอ่อ นี่เห็นไหมเขาเจ้าของมาแล้วขับออกไปแล้วไม่มีปัญหาอะไรแล้ว คืออย่างเงี้ย เหมือน เจ้าของวังนั้นน่ะ เจ้าของวังบัวบานอะไรที่ไอ้รถดับเพลิงมันบอกผมอ่ะ เขาจะไปวังบัวบานกันมันมีเหตุไฟไหม้รุนแรง แล้ว แล้วเอ่อ <laughs> ทำเป็นเสื่อง เขามีกุญแจมีอะไรอ่ะกูไม่ยุ่งกับไอ้เรื่องรถเนี่ยอย่างนี้กูเอาตัวรอดแล้วเพราะกู กูจะมานั่งตากลมอยู่ตรงนี้แหละ <coughs> อย่างนี้มัน เพราะว่ามันมีปาร์ตี้กัน มีลูกน้องเก่าๆของพระเทพที่ไปแปรพักไปอยู่กับ พระชัยหรือพระวชิราลงกรณ์อะไรเนี่ย เขาก็ไป ไปกินเหล้ากินยาเสพยาก็สังสรรค์กันได้ชั่วโมงหนึ่ง มีแขกเยอะเหมือนกัน แขกที่เข้าไปเลี้ยงในงานน่ะ ชื่อแบนชื่อแต๋วอะไรนั่นน่ะ ตัวใหญ่ๆประมาณสี่คนมั้ง แล้วก็อยู่ๆก็เกิดมีการสังหารหมู่ ไอ้ที่รถดับเพลิงมันวิ่งเข้าไปนะนี่ผมฟังพูดตามเครื่องบินมันพูดนะ แล้วว่าไอ้ไอ้ทีมังกรเนี่ยมันเป็นคนคุม เป็นคนคุมตำรวจเข้าไป เหมือนว่าจะต้องจำเป็นต้องฝ่าด่านตรงนั้นน่ะเพื่อจะเข้าไป ไปช่วยแม่มันแม่ไอทีเนี่ย แล้วก็เมียผมด้วยถูกขังอยู่อีกชั้นหนึ่งถ้าไม่ฝ่าตรงนี้ไป ถ้าทิ้งเอาไว้จะโดนประหารชีวิต ที่เขาพอเขาเมาแล้วเขาเป็นอย่างนี้ แต่แต่ผลว่าก็คือ กลายเป็นว่าพ่อไอทีเนี่ย ตายมาจากไอ้นี่แล้ว ลานลานวังสลานลมลานประหารนะ แล้วเอาไปรวมไปด้วย นี่ผมก็กัดฟันพูดไปเนี่ยเสี่ยงเหมือนกันนะ เดี๋ยวถ้าเกิดพระเทพเขามีอำนาจแล้วเขา เขา <coughs> เขาเล่นงานบ้านผมเนี่ย <coughs> ติดคอเว้ย <coughs> ที่บ้านผมมาโดนยึดที่ดินไปสองแปลง แปลงที่เป็นนสสามกำลังเริ่มเริ่ม แปลงนั้นชื่อเพ็ญศักดิ์สว่างเนตรด้วย และอีกแปลงหนึ่งเป็นสคหนึ่งชื่อจันทร์สว่างเนตรของพ่อผม ต้องแบ่งให้ลูกกับสามคนนั่นอีก สี่คน ก็ อีแต๋วจะเข้ามาเอาด้วยไม่ได้เป็นสว่างเนตรเข้ามาเอาไม่ได้ ก็โดนสังหารเสียชีวิตไปแล้ว ไม่ผมผมก็ยังไม่รู้ว่ามันบางทีมันก็ไม่ใช่ฝีมือพระเทพ บางทีไอทีก็ไม่ได้สั่งยิง แล้วว่า แล้วก็ไม่รู้ว่าไอคนที่ว่าไม่ได้ขังวัดเทียนฟ้าเนี่ยไปโดนขังอยู่ที่ วังสระปทุมอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่ได้แม่นข้อมูลอะไรสักอย่างเลย แต่การยิงเนี่ย ยิงเพื่อที่จะให้ไอทีมังกรเนี่ยตกเป็นจำเลย ในฐานะที่คุมกำลังเข้าบุกเข้าไปแล้วก็ ไอ้พวกนั้นถูกยิงจนเสียชีวิตหมดเลย ซึ่ง แขกก็เยอะเหมือนกัน พ่อพ่อซึ่งก็ตายมาจากที่อื่น ผมว่าผมผมพูดออกไปในทำนองเนี้ย อ๋อแล้วมันก็เป็นไปตามนั้นเลย เวลานี้ไม่รู้ว่า สมเด็จพระเทพเนี่ยยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่มีนี่ง่ายเลย ถ้าสมเด็จพระเทพตายไปแล้วหรือว่าไปบวชอยู่ที่อื่นเนี่ยง่ายงานนี้จบ มันมีมือที่สามอยู่จัดฉากเรื่องนี้อยู่ อ้าวพอพูดเสร็จ พระจันทร์หายนี่เลย หายทรงกลดเลยแถมเป็นลายพร้อยอีก โอ้โห แล้วแล้วยังไงดี โพสต์ตรงนี้ไปสามครั้งนะนะโมพุทโธธัมโมสังโฆ <laughs> พุทธังล้อมธัมมังล้อมสังฆังสังฆังล้อม ตำรวจล้อม ทหารล้อม <laughs> คอมมานโดล้อม <laughs> สาธุ